เสียง
ไม่ต้องใส่ไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรดีครับ
เอา two-tone ครับ
เอาดูโทษครับ
ทำมาแล้ว
ไกลไปไหมเนี่ย ไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกล
โอ้ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ให้น้องพูดเสียงมิกกี้เมาส์
เสียงมันก็ที่ว่าเป็นยังไง
ให้น้องพูดเสียงมิกกี้เมาส์
อุ้ย
อ๋อ
สวัสดี พี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรไหมเอาอีกอะไร
เอา
เอาเธอแย่งเรา
อีกอันหนึ่ง
เหมือนกันค่ะ โอเค เอามานี่ เอามานี่ เอา tangmo ช่วยด้วย
ครับหมดเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้มีใครรับไม่จริงอยู่ไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็จะ ให้น้องแล้วก็จะได้ลงไปตรงนี้
ได้ครับเอาได้
จังหวะไป
ขนม อันนี้คือหนูขายใช่ไหมลูก
มาอีกแล้ว น้องตายสวัสดีครับนั่งเลย
ครับ
นั่งเลยเหรอ
ขอบคุณครับนั่งหมดไหม
อุ้ยหมดเลย
ไม่หมด
นี่ไงตมอนมานั่งข้างเรา
แบ่งกันนั่ง ขอบคุณครับ
พี่วินกัน
อ่ะ
ใช่อ๋อลืมให้
นั่งได้ไหมอ่ะ
นั่งได้ อันนี้ค่ะ น้องตาย
นี่ครับ
ขอทำท่าน่ารักน่ารักได้ไหม
ท่าน่ารักน่ารักเหรอ
ใช่
ท่าไหนอ่ะ
อุ้ยท่าไหนก็น่ารัก
ทำท่าไหนน่ารักกับท่าไหนก็น่ารักใช่
เงียบ
เอาอีกเอาอีก อ่ะ เมื่อไหร่มิจะได้เจอหนูอะค่ะ
อะไรนะครับ
เมื่อไหร่จะได้เจอหนูอีกอะ
นี่ไงได้เจอแล้ว
แล้วหลังจากเนี้ย
อะไรนะ
มีงานอีกไหมแล้วหลังจากเนี้ยครับ
มีงานอีกไหมหลังจากนี้
spoil spoil spoil
มี spoil งานไหม อยากเจอแล้ว
งานอะไรอะแต่
ไม่
ล่าสุดไปถ่ายอะไรมาล่าสุดไปถ่าย
แต่ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยได้
เออ
อะไรมา
ล่าสุดไปถ่าย MV มาเอ้ยถ่าย cover เต้น cover
บอกได้แล้วเหรอ
บอกได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่ MV แต่ว่า ดีมากเลย
จริงเหรอ
ชอบมากสวยมาก แต่แอบดูมาแล้ว
ไป cover หรือว่า take cover เหรอคะ
cover cover
เต้น cover เต้น
รอดูนะ
รอดูได้เลยครับแล้วก็เหมือนจะมีถ่ายนิตยสารด้วยแหละ อาทิตย์หน้า ใช่ฝากติดตาม
โอเคเหนื่อยไหมตอนที่ซ้อมไม่ซ้อมอีก
อะไรนะครับ
หนูต้องซ้อมอีกหรือเปล่า
ไม่
ถ้าถ่ายเสร็จแล้ว
อ๋อ
อันที่ซ้อมคือซ้อมอะไรอ่ะ
ใช่อันนี้แหละที่ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่าที่ซ้อมที่จะเต้นอีกก็คือ
ซ้อมอันนี้ใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวจะมีเต้นแบ็คพิง บอกเลย
อ๋อ
ใช่
โอเค
ได้
ค่ะไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
ได้เลยขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาหาครับนี่ครับ
อ๋อนี่มันต้องหันไปหา ได้ยินหรือเปล่า รอสักครู่หนึ่งนะ
无敌小可爱，不许你坏坏，骑上我脑袋，心情你坏坏，整日的发呆。时光机坏坏，跑得那么快，哭鼻子坏坏，永远状况外。花儿也乖乖，夏日里盛开，早餐要乖乖，面包加牛奶。烦恼要乖乖，阳光下暴晒，好心情乖乖，手机吃的乖，坏坏坏坏，我的小坏坏，乖乖乖乖，无敌小可爱。我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝儿耍无赖，讨人厌的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑也。
เธอไปเร็ว ฉยามาช
แก้วจะมาหามินไหม อยู่ที่ไหนก็มาหรือเปล่า ไกลถ้าไกลมากเลยอะ
มีกะ
ถ้าไกลมากแต่ก็ไม่น่าไปเหมือนกัน งานฟรีก็ไป
ไปทำไม ถ้ายามอ่ะ เนี่ยบอกกล้า
ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว
ลงไปไหนเสร็จแล้ว
กลับบ้านไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวตาตอบมาชื่นใจสิ
ไม่ด้วยนะ
อะไรนะ
แต่กลับไป
มามีไม่อยากกลับบ้าน
แท็กวันนี้แท็กอะไรไป
แต่พูดอะไร
แท็กวันนี้แท็กว่าอะไร
แท็กวันนี้ว่าไต23 birthday ใช่ไหม ประมาณนี้แหละ แต่ก็จะไม่ได้ไหม
แอดมินก็ไม่รู้
ก็
เดี๋ยวประกาศให้ในบ้านอีกทีหนึ่งนะ
ลงรูปแล้วก็ แท็กในแท็กทวิตเตอร์นะครับแต่เข้าไป รูปไหนดีแต่ save ไปลงเลย หล่อไหมวันนี้หล่อดีไหม
น่ารัก
ไม่เขาไหว้ทำไมอ่ะเขาไหว้
เฮ้ยเก่งมาก
มีเต้น cover ครับ ลงวันไหน ไม่บอก แต่ไม่รู้ เหมือนกัน เร็วๆนี้เร็วๆนี้ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าบอกได้เลยว่าตั้งใจมากตั้งใจเต้นมากเพราะว่าซ้อม เยอะเพราะว่าติดโควิดไป เลยต้องแบบซ้อมใหม่ แต่ว่าตั้งใจเต็มที่ครับ ติดตามได้ใน แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วย ซีรีส์พังสปายยังอยู่นะ ฝากด้วยก็เร็วๆนี้ รายการด้วย YouTube ถ่ายเสร็จแล้วเหมือนกันเป็นแคนดูครับ EP 3 กับ 4ใช่ ก็รอติดตามได้ก็น่าจะปล่อย เรื่อยๆเลยครับใน YouTube น่าจะปล่อย ไม่หยุดแล้ว นะ ลองร้องด้วยกันได้ไหมลองด้วยกันได้ไหมช่วยๆกันนะช่วยๆกันนะ ได้ไหมช่วยๆกันนะ อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างของฉันที่หัวใจ รอรักหัวใจไม่เห็นร้องเลยอ่ะ หลอกนะเธอรักฉันมันเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไหมว่าคนที่อยู่ข้างเธอตลอดมา ไม่มีวันทำเธอเสียใจ ไม่เห็นมีใครร้องเลย ได้ยินกันเลย ขอใส่ไหม บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปไหน ทางโน้น ไปก็มอบของบริจาคก่อน กลับกันยังไงอ่ะ อ่านกันออกไป คนละ5 บาท10 บาท
เห็นใช่ไหมวะ
คนละ15อ่ะ